สวัสดีครับ วันนี้ครับปิดฤดูกาลครับ <laughs> ที่สำนักงานทัดเจริญครับเห็นยังครับนี่ เห็นยังหัวหน้า
ไปครับผม
<laughs> คาดว่าจะได้เท่าไหร่ครับมื้อนี้
ไม่ขึ้นดีแล้วนะ
ค่ายใดก่อนนะ ค่ายยังก่อน
เพชรสามเสือครับ
เอ้ย
เพชรลมตม
เพชรจากเพชรสามเสือครับ จากยโสบ่
จากยโสได้นี่
คือขั้นตอนการ modify <laughs> นี่ครับ ปิดฤดูกาล เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งจูดจักโมงก่อน
จักหน้อยนี่แหละครับ ประมาณ4-5 โมงนี่แหละครับ
มื้อนี้มีจักค่ายครับมื้อนี้
โอ้ หลายทนายครับ เรื่องค่ายของไฟนี่บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงเลย
ลงเหรียญเอาเลยครับว่าเหรียญค่ายใดครับ
เจอได้ครับมื้อนี้ เนื้อของแท้เด้
อู้อายคืออัดแน่นเลยว่าแทงบ่เข้าเลยเว้ย